สวัสดีค่ะ อีกคลิปหนึ่ง ป้าก็พามาดู
เอาเสานี่ไว้เนี่ยเอาขุดแต่นี่
นะคะ
อ๋อ
ข้างกันเอาจงไว้ว่าต่อขึ้นกันคือขุด
เขานึกว่าเอาออก
บ่เนี่ย มันหักแล้วนะเอาขุดทางไว้ เออ อย่าเอาเสาลงนี่
เขานึกว่าเอาออก
ขุดเอาเสาลง เสาหนึ่งก็เอาข้างไปหันละจบ
นี่มาเลยเนาะ
เขา เขาจะเอาเสาเก่านี่ยกขึ้นมันมาซะ
อาจารย์ว่าเสานี่เฮ็ดแค่นั้น
โอ้ เสาไหนคะอ๋ออ๋อนี่นี่ นี่อยู่ อ่าค่ะ พอดีว่าน่าจะอาจจะรถขนอุปกรณ์ก็ได้นะคะ ที่ชน มันหักล้มลง
แต่ถ้ามันเบิ่งอันขี้มัดดวดนี่บ่ย้อนเอามาแกะ
ก็ เลยต้อง ต้องซ่อมต้องเอาขึ้นมาอีกนะคะ ต้อง ทำให้มันเรียบร้อย มันจะได้ไม่พังอยู่แบบนี้นะคะ เพราะว่า อันนี้คือถนนสาธารณะนะคะ ขั้นแดนระหว่าง สวนของป้ากับ สวนผู้พันนะคะ แต่ว่ามันหักลงแล้วก็ต้อง เหมือนห่างอะพี่น้อง <laughs> ที่ว่าจังใดภาษาบ้านเราว่ามันห่าง ก็มันห่างจังซี่ก็มันก็บ่สบายใจอะเนาะ อืม ก็ต้องเอาทำให้มันเรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะ อ่า ลวดน้ำเฮาก็เอาอันเก่านี่บ่อันดึงใส่ซะ
ครับนั่นตัดเอาเลย
อืม
ตัดสมัคร
อันนี้นะคะ ดีด้วยที่คุณลุงก็คงทำไม่ได้คนเดียวนะคะ นี่ขนาดช่างมาตั้งหลายคน ช่วยกันนะคะ ก็ขอให้ทีมงานช่างเพื่อนมาเอาขึ้นให้ มาล้อมใหม่ให้ตรงจุดนี้แหละนะคะ ถ้าไม่ทำใหม่ก็จะไม่ดี มาตรงนี้ก็เป็นประตูรั้วที่เข้าสวนของป้านี่แหละ แต่ป้าพามาดู ดูขนาดว่าน้ำมีนะคะ คาของป้าก็ยังได้ล่มละเนระนาดแหงเด้อพี่น้อง บ่มีเวลามา บ่มีเวลามาลากสายอย่างโฮด เพราะว่าสปริงเกอร์บ่ถึงจุดนี้พี่น้องเอ้ย ขาของป้านึกว่าจะอยู่รอดปลอดภัยปีนี้ เพราะว่ามีน้ำเยอะสนามบ่หอดคือเก่าพี่น้อง อืม ดอกไม้ เนี่ย ลิ้นมังกรของป้าก็เยอะนะที่ปลูกไว้ตรงนี้งาช้างด้วย โซนนู้นจะเป็นงาช้างเนาะ
เอาไปเลย
แต่ว่ามันก็ไม่รู้จะรอดไหม ไม่รู้วันไหนป้าจะมีเวลามาลากสายยาง รถให้นะคะ คุณลุงมาลดให้ก็นานหลายวันแล้ว หลายวันจะเป็นเดือนแล้วมั้งที่คุณลุงมาลดให้อ่ะ ตอนนี้มันน่าจะได้ต้องการน้ำอีกแล้วอะค่ะคุณลุง เนี่ยขาแล้วก็ดอกไม้เนี่ย น่าจะได้กินน้ำอีกแล้ว ต้องหาเวลามาลากสายยางรดให้อีกแล้วล่ะ มันก็มีใบไม้แห้ง ใบไม้แห้งเยอะเหมือนกันนะ อืม หวังว่าไฟไม่มาเนาะ <laughs> หวังว่าไฟจะไม่เข้ามานะคะ เพราะว่าในส่วนของผู้พันเองก็ไม่ได้เผาไว้ ก็ไม่ได้กันไฟไว้นะคะ ปีนี้
เสานี่หักมันหักหมด
ก็จะเป็นกังวล
มันหักมันเป็น
ค้ำยันนะคุณลุง
บ่แล้ว มีเสามันนี่นะ เสานี่ มันหัก ตัวนี้ยันไว้
คุณลุงดูอ๋อนั่นโฉนดมันจะอยู่ที่นู่น ที่ของเราโฉนดจะอยู่ที่นี่
มันเป็น
แต่เราก็ ล้อมประตูตรงนั้นเพื่อมันเข้าออกสะดวก แต่ความจริงแล้วโฉนดอยู่ที่นี่ แล้วก็โฉนดหนึ่งก็อยู่ตรงนั้นที่เสานั้น
เอามาค้ำกันนะ
อืม นะคะ
นี่นะ
หลายคนช่วยกันนะคะ
มัดใส่กับตัวนี้นั่น
ก็ดึงเสาขึ้นแล้วค้ำยันเอาไว้ด้วย
มัดใส่กับหลักนี่ไว้นั่นจ้ะ
เนาะ เพราะว่าช่างก็มี
สวยมัดใส่หลัก โอ้โหมันขันตัวนี้
ความคิดที่ที่ดีรอบคอบนะคะ เขาทำ
ขันตัวตัว
อะไรมันจะดีเขาก็เอามาเสริมมาทำให้ทีมงานนี่แหละช่างอันนะคะ
อืมขันตัวตัว
ก็ ช่วย ป้าลุงมาตลอดนะคะ เก็บเล่มใส่เราก็เก็บใส่พี่น้อง
เอามาเทใส่เงานี่น้ำเนี่ยได้ พูด
อืม
แต่ว่าอย่างนั้นมันถือ
อุปกรณ์อันไหนที่มันไม่พอก็เก็บก็เล็มใส่
นักตัวเทศเนี่ย
ตามมีตามเกิดของ เรานี่แหละนะคะ นี่นะคะ
บวชตัวนี้มัดใส่
ทำไม
เป็นมัดได้หรอ
ถ้าทีมช่างไม่เอาขึ้นให้ก็จะยากอยู่นะ ถ้าคุณลุงมาทำคนเดียวกับป้านี่คงยากอยู่
จับมันตัวเทิง
ลูกก็ไม่ค่อยอยู่เนาะ ลุงตาม ก็ไม่ค่อยอยู่ไปทำงาน กลับมาก็ต้องนอน บางทีก็ต้องไปทำงานตอนกลางคืนอะไรแบบนี้ มีกะหลายกะอะไรแบบนี้ ก็จะยากหน่อย
ถ้าเอาลวดไปมัด
อืม โอ้ ทำแล้วมันก็ดูดีขึ้น ปลอดภัยขึ้น ดูดีขึ้นเยอะเลยนะคะ ดูแข็งแรงมั่นคงขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณลุงก็ไม่ค่อยได้อยู่เนาะเดี๋ยวคุณลุงก็เดินทางเข้ากรุงเทพบ้างไปต่างจังหวัดบ้างนู่นนี่นั่น ป้าก็กังวลอยู่ด้วยนี่ <laughs> ใบไม้แห้งเยอะมากคุณลุง
อืม ใช่ใช่
แล้ว ที่สวนผู้พันก็ไม่ได้กันไฟด้วยปีนี้ หวังว่าจะไม่มาเนาะ
ปูนมาโปะใส่หัวนี่นี่ได้ ปูนตัวเดียวตักโปะ
โอ้โหก็จะได้มั่นคงแล้วนะคะตอนนี้ ได้มั่นคงแข็งแรงแล้วสบายใจแล้วนะคะ
นี่นะนี่ครับตัวนี้
ช่างก็ทำให้เราดีจริงๆเลยนะคะ
ส่วนที่ลัง
ป้าก็มา <laughs> ขวางทางจราจรเพื่อนอยู่นี่แหละ อืม
ถ้าพูดอะไร โยนใหม่ออกไปนะมั้ย โยนไปก็ได้
คุณลุงก็เอาไปไว้เขา
เอามัดโค้ง
ไว้ข้างในสวนเราก็ได้
มัดโค้งกัน
อืม
ลองดูฟัง
ผมก็วัดเอามาเทศตรงนี้อีกกัน
นะ
นี่แน่นหนาถาวรแล้วนะคะคราวนี้ ก็คงพอ มั่นคงไปได้ อยู่หรอกนะคะให้รู้เขตแดนนะคะให้รู้ว่ามี ทางสาธารณะอยู่ตรงนี้เท่านั้นเองนะคะ ทางที่ดินเพื่อนก็จะได้ไม่ตำหนิเรานะคะแต่ความจริงแล้วมันก็อยู่ฝั่งของ ผู้พันแต่ก็ด้วยกันละครั้งแรกก็เป็นป้าลุงที่ล้อมนะคะ
ถึงเงินแต่รถ
อืม
ปลูกกับดึงไล่ก็ได้
จะได้เป็นสัดส่วนดูดีดู เอ่อชัดเจนนะคะ
ข้างหัวที่หลายๆคนมันดึง
นี่ แข็งแรงมั่นคงแล้วนะคะขอบคุณมากๆนะคะทีมงาน ช่างอัด เพิ่นบ่แพงหนาถ่ายหนาเพิ่นได้อยู่ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
เนี่ยเอา
ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ต้นอันนี้มาปลูกข้าวพญาผู้พัน
สวัสดีค่ะ
ต้นสน